สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ ปลูกข้าวทำนา แล้วยังไม่เคยได้ผลผลิต เกิน1ตันต่อไร่ ผมอยากจะให้ ลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ จะเป็นคลิปที่ไม่ใช่แนวทาง แต่คลิปนี้นะครับคือคลิปที่ผมจะบอก คำตอบไปเลย จะไม่อธิบายอะไรให้ยืดเยื้อนะครับ ก๊อปปี้สูตรที่ผมจะพูดเนี่ยไปทำตามดู แล้วผมก็กล้ารับประกันนะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงอย่างแน่นอน เพราะตอนนี้คนที่นำสูตรที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยไปทำแล้วนะครับ 100% นะ ได้ผลผลิตกันเกินนานะครับ ไม่ได้ว่าได้แค่ไร่ละตันนะ ได้กันเกินตันนะครับผม เดี๋ยวลองมาฟังกันแล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่รักไก่ชน เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผม จะพูดถึงไก่ชนสายพันธุ์ร่มโพธิชาแนลนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร ทำไมถึงเอามาแบ่งแบบเบาๆเลย มันดีหรือไม่ดีนะครับ และตอนนี้ใบ้ให้เลยนะครับ มีผลงานแล้วนะ โอเค ตอนนี้นะครับก็กำลัง พ่นยารับท้องนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้ที่ถ่ายคลิปไปนะครับ ฝนตก ไม่ได้พ่นนะครับ เลยมาพ่นช่วงเช้าของวันนี้เนาะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ใช้รถพ่นเนาะเดี๋ยวรอให้ เสียงรถนะครับ ห่างออกไปสักนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะ บอกสูตรให้ฟัง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับสูตรข้าวนะครับ สูตรการทำนาที่ผมจะบอกนะครับ ในคลิปนี้นะ ฤดูหนาวนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนวันที่ 20 นะ ให้พี่น้องเกษตรกร เริ่มปลูกได้เลยนะครับ ยาวไปจนถึงปีใหม่เลยนะ ให้ปลูกสายพันธุ์ที่ผมแนะนำนะครับ ในคลิปนี้เลย สายพันธุ์แรกนะครับ คือเบอร์ 20 นะครับ ข้าวสายพันธุ์เบอร์ 20 เนี่ย เป็นข้าวจัสมิน ที่ผมให้ขึ้นชื่อว่าให้ผลผลิตมากที่สุดนะครับ ในตอนนี้เลยสำหรับข้าว เบอร์ 20 ก่อนที่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมจะปูพื้นฐานให้ก่อน ก่อนที่ท่านจะลงมือปลูกข้าว สิ่งแรกที่คำนึงถึงมากที่สุดเลยคือ วัชพืชนะครับ การกำจัดวัชพืชให้เป็นนิสัยให้เป็นพื้นฐานเลย เอาสูตรของร่มโพไปก๊อปปี้ใช้เลยนะครับ ก็คืออายุ 3 วันให้พี่น้องเกษตรกรพ่นยา คุมเลน วงเล็บกันวัชพืชงอกนะครับ ยาที่เราใช้เนี่ย จะเป็น ยาที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ แต่บอกกับร้านค้าว่า เอาแบบหน่อไม่หงิกนะครับ เดี๋ยวขออภัยเนาะเดี๋ยวผมอาจจะถ่ายไกลนี่นะมายืนตรงร่มโทรศัพท์มันร้อนนะครับ มันชอบตัดนะครับ เอายาที่หน่อไม่หงิกพ่นเลยครับตอนอายุ3วัน และข้าวอายุ10วันให้พี่น้องเก็บวัชพืชรอบที่2ก็คือคุมค่านะครับให้ใช้ยี่ห้อบิโต้20บวกพอราโดนะครับ ชุดนี้ใช้ได้3ไร่ถึง5ไร่ เป็นสูตรยาคุมค่าที่ข้าวไม่โทรม ทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้สูตรนี้ครับเพราะว่าสูตรร่มโพเราจะใส่ปุ๋ยไว โอเคนะจบนะครับเรื่องการกำจัดวัชพืชหลังจากพ่นยาคุมค่าเสร็จให้พี่น้องทดน้ำเข้าช่วงอายุ13วัน ทดให้เยอะๆครับให้ข้าวเนี่ยร้อยปากปลาหลดเลยแต่อย่าให้มิด น้ำนะครับ ใจแข็งหน่อยนะใครจะทำตามสูตรร่มโพนะครับเพราะบางครั้งการพ่นยาคุมเลนเนี่ยข้าวมันอาจจะยังดูต้นไม่ใหญ่ ต้นไม่ใหญ่ดีครับเพราะยิ่งวัชพืชต้นเล็กแค่ไหน จะกำจัดได้ง่ายเท่านั้นนะครับ จบนะเรื่องการคุมค่าวัชพืชนะครับ และเรามาคุยเรื่องของเรามั่งนะครับสำหรับข้าวเบอร์20เนี่ยที่ผมเอ่ยไปก่อนหน้านี้แล้วว่า เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงมาก นะครับแต่เรื่องตลาดพี่น้องเกษตรกรก็ต้องไป พิจารณาดูเอาเองนะครับ สำหรับข้าวเบอร์20รอบที่1นะครับที่เราจะบำรุงใส่ปุ๋ย ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับใส่สูตร 30-00 ที่อายุข้าว14วัน อัตราส่วน10กิโลกรัมต่อไร่ อายุ26วัน ใส่ปุ๋ยสูตร 46-00 1ส่วนเอามาคลุกเคล้าผสมกับ สูตร 16-20-0 3ส่วนใช้ในอัตราส่วน15กิโลต่อไร่นะครับย้ำนะ15กิโลต่อไร่ อายุ38วันเราจะใส่ปุ๋ยรอบที่3นะครับก็จะเป็นสูตรผสม 46-00 1ส่วนผสมกับ 16-20-0 3ส่วนใช้ในอัตราส่วน15กิโลกรัมต่อไร่ ปุ๋ยรับท้องนะครับรอบสุดท้ายข้าวต้นกลมให้เราใส่เป็นสูตร15 3ตัว นะครับ10กิโลกรัมต่อไร่จบแล้วนะเรื่องการดูแลนะครับลองเอาสูตรนี้ไปทำดูเกินไร่เกินนาอย่างแน่นอนนะครับเฉลี่ยแล้วใน1รุ่น ข้าวเบอร์20นะครับจะใช้ปุ๋ยเฉลี่ยอยู่ที่50กิโลกรัมต่อไร่ แต่ผลผลิตข้าวถ้าใครบอกว่าผลผลิตข้าวได้กว่าไร่กว่านาใช้ปุ๋ย50กิโลกรัมต่อไร่ถ้าท่านคิดว่ามันดีก็ก๊อปปี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ตามนี้เลย ขอ นอกเรื่องประเด็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวเบอร์20ให้หว่านเมล็ดพันธุ์ไม่เกิน20กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ไม่เกิน20กิโลกรัมต่อไร่ถ้าท่านใส่เกิน20กิโลกรัมท่านอาจจะต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยให้เยอะกว่านี้แต่ถ้าท่านใช้ไม่เกิน20กิโลกรัมท่านใช้สูตร การทำนาเบอร์20แบบนี้ได้เลยนะครับก๊อปปี้ไปใช้ดู พันต่อมานะครับผมขอใช้คำว่าพร่วงกันทั้งหมด 3,000 เลยใช้สูตรนี้สูตรเดียวนะครับก็คือ5451กข61กข ต้องใช้คำว่า85นะครับมันไม่ใช่กขนะมันเป็นข้าว85นะครับเอ้ยขออภัยผมนี่ลืมเนี่ย89นะครับขอย้ำอีกทีนะ5451 61 89นะครับผม เดี๋ยว นะครับข้าวที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดนี้นะครับ ทำในฤดูหนาวเนี่ยได้ผลผลิต เกินเป้าอย่างแน่นอนนะครับผม ก็สำหรับนะครับสูตรปุ๋ยที่ผมจะแนะนำเลยนะก๊อปปี้ผมไปใช้ได้เลยนะครับทั้ง 3,000 เนี้ย14 วัน ใส่ปุ๋ยรอบที่1 30.0 อัตราส่วน10 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ26 วันใส่ปุ๋ยสูตร ผสม 46.00 1 ส่วนผสมกับ 16 20 0 3 ส่วน ใช้ในอัตราส่วน20 กิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็รับท้องครับรอบที่3รอบสุดท้ายเป็นสูตร15 3 ตัว ใช้ในอัตราส่วน10 กิโลกรัมต่อไร่ก็เฉลี่ยแล้วนะครับปุ๋ยก็จะอยู่ที่40 กิโลกรัมต่อไร่ยันเก็บเกี่ยว ผมรับประกันเลยนะครับสูตรนี้ผมทำมาทุกปีนะสำหรับข้าวอายุสั้นเนี่ย ผมก็ได้เกินนาทุกปีนะครับเพราะว่าผมใช้สูตรนี้นี่แหละก๊อปปี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับส่วนเมล็ดพันธุ์นะครับ ให้หว่านไม่เกิน25 กิโลกรัมต่อไร่สามารถใช้ปุ๋ย ปริมาณเท่านี้ได้เลยถ้าท่านหว่านมากกว่านี้ท่านก็ต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยขึ้นไป นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมพรมปุ๋ยหลังเราใส่ปุ๋ย บำรุงต้นไปแล้วนะตรงไหนแกนนะครับพยายามตรวจแปลงเอา พรมเข้าไปบางๆนะครับไม่ต้องพรมหนา และเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องการรักษาโรคดูแล โรคเกี่ยวกับต้นข้าวนะครับสำหรับพี่น้อง เกษตรกรนะครับ ฟังผมไว้นะ โดยปกติแล้วเนี่ย การพ่นยาข้าวเนี่ย ยาข้าวจะมีประสิทธิภาพนะครับ อยู่ประมาณ 10-15 วัน ถ้าพื้นที่ไหนโรคเยอะเราอาจจะต้องพ่นทุกๆ10 วัน แต่โรคไหน พื้นที่ไหนโรคน้อยนะครับอาจจะพ่น ทุกๆ15 วัน ประมาณนี้นะ และยานะครับ ต้องวงเล็บด้วยนะครับยาที่จะมีสิทธิ์มีประสิทธิภาพยาวนานเนี่ยถึง 10-15 วันเนี่ยต้องเป็นยาประเภทดูดซึมถ้าเป็นยาน็อกนะครับไม่ได้นะยาน็อกนะครับแค่ 2-3 วันเขาก็หมดฤทธิ์แล้ว แต่ถ้ายาดูดซึมเนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพ นานนะครับควบคุมแปลงป้องกันโรคเราได้นาน ทุกครั้งที่เราพ่นยานะพี่น้องเกษตรกรจดไว้เลยนะครับเราต้องผสมทั้ง4อย่างเข้าด้วยกัน จะประกอบไปด้วยยาเชื้อรา หนอนแมลงฮอร์โมนทั้งหมด4ชนิดใช้ชนิดละตัว ผมจะแนะนำยาที่ใช้แล้วมีประสิทธิภาพนะครับแต่ราคาก็อาจจะแรงซะหน่อยนะถ้าจะใช้ตามร่มโพนะครับ อันนี้คือผมจะบอกว่าให้ไปปรับใช้เอานะถ้าเรามีทุนหรือว่าโรคมันระบาดให้ใช้ยาตามร่มโพเลยแต่ถ้าโรคไม่ระบาดนะครับก็ใช้ยาที่พี่น้องเคยใช้ไปนะครับส่วนมากในยาร่มโพเนี่ยจะเป็นยาประเภทดูดซึมเป็นหลักนะครับผม ตัวแรกเลย ที่ผมจะแนะนำให้เลือกใช้แค่ตัวเดียวนะครับผมจะ ยกตัวอย่างมาแค่ชนิดละ2อย่าง ตัวแรกเลยคือยาแมลง นะครับก็จะมีตัวไทอะมีท็อกแซม อามิดาเนี่ย2ตัวนี้สามารถใช้สลับกันได้ ตัวที่2นะครับ หนอนเนี่ยผมก็จะใช้แบบมีประสิทธิภาพสุดๆเลย2ตัวก็คือทาคุมิกับพีวาทร ตัวที่3นะครับเชื้อราก็จะเป็นบีม75กับคาซูมินแอลและตัวสุดท้ายฮอร์โมนก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนกับสาหร่ายเนี่ยให้พี่น้องเกษตรกรจับคู่กันเลยครับถ้าใครเจอโรคระบาดให้ใช้เซตนี้เลย ยกเว้นเพี้ยกระโดดเพี้ยกระโดดต้องเป็นตัวเพนัมตัวเดียวนะครับถึงจะเอาอยู่อย่างตัวอื่นเนี่ยผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าเพนัมเนี่ยมันแพงแต่มันใช้ได้ผล ก็จะมีประมาณนี้จริงๆนะครับลองก๊อปปี้อย่าลืมนะครับท่องให้ขึ้นใจเลยบำรุงข้าวให้ถูกระยะ ก็คืออย่างร่มโพเนี่ยจะสังเกตได้ว่าปุ๋ยเนี่ยจะไปกองกันอยู่ช่วงประมาณ1เดือนเพราะว่าข้าวที่จะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดก็คือช่วงอายุประมาณ1เดือนนะครับเป็นหลักเลย ส่วน เรื่องโรคก็ตามนั้นเลยนะครับ ป้องกันโรคไม่ให้ข้าวเนี่ยได้รับผลกระทบจากโรค ข้าวโตดี นะครับเลือกพันธุ์ถูกยังไงก็ผลผลิตมาอย่างแน่นอน โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเนาะ บอกสินค้าทางร่มโพหน่อยนะครับตอนนี้ร่มโพมีขนมหวานไทยโบราณนะครับก็คือข้าวหมากของร่มโพเนี่ย มันมีอะไรดีนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าข้าวหมากสูตรร่มโพชาแนล ไม่ใส่น้ำตาล คนที่มีโรคประจำตัวนะครับโรคเบาหวานไขมันความดันโรคหัวใจ หรือคนที่สูงอายุเนี่ยสามารถรับประทานได้เลยนะ กินได้นะครับไม่มีผลเสียต่อร่างกาย และที่สำคัญนะครับเป็นข้าวหมากที่ กำลังเป็นใหม่ๆ ก็คือข้าวหมากเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการหมักตัวประมาณ2วันพอท่านสั่งผมเนี่ยผมก็จะทำในวันนั้นและส่งทันทีระยะเวลาในการขนส่งก็จะใช้เวลาประมาณ2วันนะครับมันก็จะสามารถรับประทานได้ทันทีเลยก็คือกำลังรับประทานเลยและที่สำคัญไม่มีสารเจือปนไม่มีสารกันบูดอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นข้าวหมากที่บริสุทธิ์จริงๆสนใจนะครับโทรมาได้นะที่เบอร์ 0932248173 นะครับเรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับไก่ชนสายพันธุ์ร่มโพนะครับตอนนี้ชุดแรกนะ เกินคาดไปแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ มีพี่น้องเกษตรกรแบ่งนะครับไก่ผมไปชุดหนึ่งคู่หนึ่งเป็นตัวผู้คู่เลยลูกคำแพงชุดแรกเลยนะครับ ก็อายุประมาณตอนนี้ประมาณ11เดือนนะประมาณ11เดือน ตัวที่1เนี่ยชิงเงินรางวัล นะครับ 11,000 แล้วก็คว้าชัยอันกับหน่อย แทงคอแทงหูนะครับแข้งเหมือนพ่อเลยและตัวที่2นะครับ จะชิงเงินรางวัลวันพรุ่งนี้เนี่ยวันจันทร์ที่4สิงหาคมนี่นะครับ 44,000 เป็นการชิงเงินรางวัลที่มูลค่าสูงสุดนะแล้วเที่ยวแรกด้วยนะครับไม่เคยผ่านไฟเพราะว่า เสียงเขาว่ามันออกแข้งดีตีน็อกนะครับเขาก็เลยจัดไฟใหญ่ให้เลยสำหรับลูกคำแพงชุดแรกและผมจะบอกนะว่าตัวพ่อก็ไม่ธรรมดานะครับตัวพ่อเนี่ยเป็นสายเลือด พ่อเนี่ยเป็นเยียสนันแม่เนี่ยเป็นลูกสาวลอนนี่ ผมนะครับนำเข้ามาตั้งแต่ตัวเป็นลูกไก่นะครับตัวนิดๆเนี่ย พอมันเป็นตะกอขึ้นมาเนี่ยผมเอาไปไล่แข็ง11ตัวไม่จมยกนะครับไม่มีเกินยกเลย11ตัวเป็นไก่ที่แม่นหูพิเศษนะครับตอนนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์หลักอยู่ผมก็ นำเข้าแม่ไก่นะครับไม่ใช่แม่ไก่พื้นบ้านเลยนะที่ผมผสมนะตอนนี้เป็นแม่ไก่จากฟาร์มดังๆใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับที่ผมนำเข้ามาแล้ว คัดการจ่ายลูกก็คือให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเป็นคนคัด ถามว่าผมแบ่งแพงไหมผมแบ่งตัวละ300นะครับถูกที่สุดในประเทศไทยผมกล้าว่าผมพูดได้เลยไก่เกรดระดับนี้แม่พันธุ์ระดับนี้นะครับและที่สำคัญไม่ได้มีแค่พ่อพันธุ์ตัวเดียวนะ พ่อพันธุ์มี3ตัวนะครับตัวที่2เนี่ยแดงน้อย5ไฟ ฟังไม่ผิดนะครับแดงน้อยเนี่ยเป็นสนามมาตรฐานพรมเขียวนะครับตีระดับหมื่นเนี่ยมา5ไฟ ไม่ใช่ชมรมด้วยนะชนะแบบว่าพิสูจน์ตัวเองเนี่ยพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าแดงน้อยเนี่ย ผมสืบสายเลือดไม่ได้แต่ผมรู้ว่าเป็นไก่ที่หลายท่านเนี่ยถ้าเห็นคลิปแล้วหรือว่าดูจากสนามจริงนะครับติดตามเข้ามาเยอะมากนะแฟนคลับเป็นไก่ที่แข้งหน้าจัดคมไว ใครชอบไก่ทีๆแข้งคมๆนะครับ หัวตั้งๆนะตีคอเสยขึ้นเนี่ยตัวนี้เลยผมแนะนำ นะครับ และตัวที่3นะครับ ตัวสุดท้ายล่าสุดเลยมีกระแสดราม่านะครับเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ เข้าใจว่าเงินสดนะครับผมใช้เงินผ่อนในการนำเข้ามาก็เกิดกระแสเพราะว่าเขาดันไปจ่ายลูกเก่ง แล้วลูกของเจ้าจุกมหาเทพกับเจ้าของเก่าเนี่ย มีคนมาเหมาไปหมดแล้วนะครับตัวละ 2,000 นะที่เขาขายอยู่อ่ะไม่เหลือเลยเขาก็เลยจะเอาจุกมหาเทพเนี่ยกลับไป จุกมหาเทพเนี่ยตัวมันเก่งยังไงมันเป็นไก่ที่ชนแสน2ไฟนะครับแต่ไม่เคยทำแผลเลยตาไม่เคยถ่างปากไม่เคยเข้าหัวไม่เคยไข่ นะครับเป็นไก่ที่ IQ สูง แข้งโคตรลึกเลย นะครับเป็นไก่ที่ชนะไก่ไวอ่ะมีลูกชักลูกหักตลอดนะครับในความที่เขาแทงลึกเพราะเขาแทงหักแล้วไก่มันไม่ค่อยคืนพวกเนี้ยชักแล้วแพ้เลยนะครับส่วนมากสำหรับจุกมหาเทพและมันจ่ายลูกมานะครับ แข้งเหมือนมันเลยนะครับแต่เหลี่ยมจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขานำไปใส่กับไก่ประเภทของ น้าอ้วนซุปเปอร์เจียงบ้างโกเซนบ้างเงี้ยเป็นไก่ประเภทแบบ เดินตีดุดัน นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยผมแบ่งเท่ากันหมดเลยนะผมบอกแล้วว่าผมจะพัฒนานะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรเนาะเราชาวรากหญ้าเนี่ยผมบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยโอ้โห ไอ้มูลค่านะครับมันเยอะมากเลยนะแล้วเราเอื้อมกันไม่ถึง ผมก็พยายามที่จะให้ FC คนที่ติดตามช่องผมเนี่ยได้มีรอยยิ้มนะครับให้มีความสุขกันจากการทำไร่ทำนากันนะครับเอาไก่สายพันธุ์ร่มโพไป พอจากการจากเสร็จไร่เสร็จนาเอาไก่ออกไปชนนะครับติดปลายหาง100 200 300ชนะก็ได้เงินก็เป็นอาชีพเสริมอีกหรือว่าถ้ามันเก่งนะครับผมบอกเลยว่ามูลค่าเนี่ยประเมินค่าไม่ได้อย่างสมมุติว่าท่านซื้อของผมไป 10 ตัว มูลค่าอยู่ประมาณ 3 ใบเทาอย่างเงี้ยครับไปเก่งตัวนึงเนี่ย ไก่สมัยนี้นะครับชนะเที่ยวเดียวครั้งหนึ่งเนี่ย3 เทาเนี่ยหาซื้อไม่ได้หรอกนะครับ มูลค่ามันมากกว่านั้นเยอะแยะดังนั้นนะครับโอกาสที่ท่านจะผิดหวังเนี่ยมันน้อยเนาะ ถ้าผิดหวังก็ทำกับข้าวไม่ยากครับตรงนี้เพราะมูลค่าเนี่ยมันจะเท่ากับ ไก่ขายเข่งเลยก็พูดได้นะ แต่เรื่อง คุณภาพเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่ามันเกินจินตนาการอาจจะหาว่าผมโม้นะครับก็อาจจะมีโม้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ทนฟังมาถึงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะปักลิงก์นะครับเป็นไลน์กลุ่มเนาะส่วนมากก็จะเป็นสมาชิกนะครับในกลุ่มร่มโพนี่แหละเข้าไปอยู่ในกลุ่มไก่ชนนะครับผมก็จะอัปเดตให้ฟังนะครับว่าตัวไหนเริ่มมีผลงานแล้วเพราะว่าตอนนี้ลูกคำแพงนะครับ เริ่มที่จะเช็คได้กันหลายคนแล้วนะครับส่งข่าวกลับมาแล้วก็ผ่านหลายตัว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ